จานนี้จะเป็นปูอัดห่มผ้านะคะ ง่ายมากๆที่สุดในสามโลก ขั้นตอนการทำเราก็ซื้อปูอัดมาใช่ไหม แกะพลาสติกออกตัดครึ่งนะ แล้วเราก็พักไว้ พอเสร็จแล้วเจ้าแผ่นเกี๊ยวอ่ะ ให้เลือกซื้อแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดมันจะหนานิดนึงนะคะ พอนั้นเสร็จเราก็ขูดแป้งที่เคลือบไว้ คือแป้งนวลเวลาโรงงานเขาทำอ่ะนะ ขูดขูดขูดเบาๆ ใช้คมมีดขูดหรือด้ามช้อนก็ได้ขูดออกทั้งสองด้านนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จับแผ่นเกี๊ยวเนี่ย วางทะแยงมุม วางปูอัดของเราลงไปนอนนะคะ พับชายข้างนึงแตะน้ำตรงปลายนะคะ กดแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแตะน้ำอีกข้างนึง แล้วก็พับชายนะ ลักษณะก็จะออกมาในรูปแบบนี้ พับชายเรียบร้อยเห็นไหมอืม เสร็จแล้วเราก็ลงทอด เวลาทอดเนี่ยใช้ไฟกลางนะคะเริ่มต้นเราคว่ำหน้า ปุ้ม นับสักประมาณเจ็ดนับหนึ่งถึงเจ็ดนะ แล้วก็พลิกอีกข้าง นับหนึ่งถึงสิบก็ใช้ได้นะ ก็ประมาณเจ็ดวิกับสิบวิ ชิมนะนะจะกรอบเกรี้ยวหวานปูอัดนะคะ สามารถจิ้มกับซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้ อร่อยนะ